เข้าไปได้เลยครับ เอามาครับไม่เป็นไรผมถ่ายให้ เอาทั้งไลฟ์สดทั้ง ถ่ายรูปเลยครับตอนนี้นี่ดู โอเคครับ ทำทุกหน้าที่ผมอะ หนึ่งสอง อ่ะอีกรูปนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆให้สะดวกนะครับด้านในได้เลย ได้ยินไหมครับถ้าใครได้ยินเสียงผม กดหนึ่งให้ผมหน่อย เมื่อกี้ไม่ไม่ได้ยินเสียง ตอนนี้คนเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ สวัสดีโอ้ช่างสวัสดีครับบวยจำได้ไหมพี่เอก โอ้ อ้าวโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้างในเลย อ่าพี่อิ๋วไม่มาครับ ข้างในเลยข้างในเลย โอ้วันนี้มากันเยอะ กดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งถ้าได้ยินเสียงกดหนึ่งให้ผมหน่อย เอ๊ะผมได้เปิดจะได้ยินเสียงไหมเนี่ย ผมน่าจะมีปัญหาเรื่องไมค์นะครับตอนนี้ เอาละครับ เริ่มทยอยกันมา ทางฝนก็มาใช่ไหม ปีนี้ปีแรกเราต้องมาให้ได้ ครับสวัสดีนะครับพี่ๆครับ โอ้ยวันนี้เราสวยนะโอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่กดหนึ่งให้ เป็นเอกไม่มาพี่ต้องทำหน้าที่เองเลยเนี่ย เฮ้ยนะ อ่าไลฟ์สดอยู่นะครับ
อ๋อไลฟ์สด
จ้าทักทายได้นะครับ
สี่สี่
รุ่นไหนรุ่นไหนกัน
รุ่นสี่สามค่ะ
อ้ว
สี่สาม
สี่สาม
เจอกันแค่นี้ค่ะสามคน
โอ้ยไม่เป็นไรถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นครับ
ค่ะ คือเรา
<laughs> เดี๋ยวเราไปสนุกกัน
ค่ะ
ถ่ายรูปได้เลย สายสัมพันธ์นะครับไปดูได้คร
โอเคัค่ะติดตามตลอดค่ะเพราะเราคือ
บ
เหลืองน้ำเงินศิษย์เก่านสค่ะคือ
เขาเรียกว่าครอบครัวน้ำเงินเหลืองใช่ไหม
ค่ะครอบครัวน้ำเงินเหลือง
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากมาก
ผิดเป็นครูผิดเป็นครู
เป็นเอกบอกเขาบอกว่ารุ่นน้องผมจะรู้จักเป็นเอกไหม
ฮะ
รู้จักเป็นเอกไหมทำไมต้องทำได้ไงเฮ้ยเป็นเอกเขาไม่รู้จักเธอ <laughs> เพราะเดี๋ยวนี่จริงๆผมก็อยากทักทายทุกคนนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มคึกคักมาก ตอนนี้โอ้อาจารย์นิโอมาตรงนี้เป็นจุดต้อนรับของโรงเรียนป้ายนราสิกขาลัย คึกคักมากๆนะครับแม้ว่าฝนจะตก ตรงนี้เสียดายมากตอนนี้ฝนตกก็เลยเป็นจุด backdrop ที่เราไม่สามารถเปิดไฟได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะ อ่ามุมนี้ดีกว่ามุมนี้สวยมากนะครับ ตอนนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เนาะอันนี้จะเป็นของทางโรงเรียนทำ ดูนะครับ เนี่ยครับสวยมากๆ ทั้งทางโรงเรียนแล้วก็น้องๆนราสิกขาลัยเขาตั้งใจทำให้พวกเรามากๆเลยนะครับ อ๋อพี่เอกสิโอ้เป็นเอกเอ้ยพลาดแล้วล่ะ เดี๋ยวไปข้างในกันไหมข้างในเริ่มคนเยอะ ไอ้ส่องส่องส่องมองเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดส่องเนี้ย ส่องในงานส่องในงาน เหมือนเราแอบส่องเฟซ อ่าคึกคักนะผมบอกให้ มาทันนะครับ ใครบางคนยังไม่เคยเจอเพื่อนเลยมาหลายปีมาก อาจจะมาเจองานนี้ก็ได้ เสียดายเสียดายสิเป็นไงล่ะ <laughs> หัวเราะเป็นเอกผมมันชอบจริงๆเลย เป็นเอกไม่มาเอกพงษ์เกิดเลย <laughs> มา เดี๋ยวเราเดินกันไป วันนี้โรงเรียนทำไฟจริงๆแล้วไฟสวยนะครับ เนี่ยดูเลยโอ้โหโรงเรียนเขาจัดเต็มให้เราจริงๆ แชร์ให้ผมด้วยนะ ดูอย่างเดียวอ่ะ โอ้สวัสดีครับชุดสวยเนาะ อะไรนะครับ
ไม่จะบอกว่าน้องสุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเปลี่ยนเป็นตังก็ได้นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะไป ตอนก่อนเราจะเข้างานเนี่ย เราจะ เจอซุ้ม เนี่ยครับ ยินดีต้อนรับ งานคืนสู่เหย้าแปดสิบสี่ปีนราสิกขาลัยนะครับ จุดนี้ก็ถ่ายรูปได้แล้วก็เราเข้างานกัน ดูไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ รำคาญผมหน่อยไม่เป็นไรนะ อ่าดูคนไม่น้อยนะจ๊ะ ก็บอก อ่า ดูดู ใครว่าของเราคนน้อย ดูสิ ขนาดฝนตกนะ ดูครับเยอะนะครับ อ้าวเออยากมาด้วย เอ่อต้องจองจรวดอะไรเอไม่น่าจะทันแล้ววันนี้ถ้าเป็นเครื่องบิน
ปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียน
ดูผอท่านผอนะท่านผอแบบว่าเดินตลอดเวลาโอ้โหแบบ
ความสามารถของน้องๆนะคะศิษย์ปัจจุบันค่ะสวัสดีค่ะกล่าวสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ
ผมยกให้เลยนะท่านผอ ท่านผอสัญญาเนี่ย ดู
แล้วก็
ยังเดินไม่หยุดบอกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปปวด
สวัสดีไปยังพี่ๆนะคะทุกรุ่นเลยค่ะขอเชิญฟองหวยค่ะน
นวดไปปวดขาปวดขาไปนวดแล้วล่ะ เนี่ยครับไปดูงาน
ส สามสิบสี่สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆทุกท่านกลับสู่บ้าน
ผมกำลังเล็งหาใครอยู่
หลังอบอุ่นวันนี้ทุกคนนะคะ สัญญาไหมคะว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนถึงเที่ยงคืน สัญญาไหมคะ
เอมีอะไรกินบ้างเหรอ
ถ้าสัญญาขอเสียงพี่ๆทุกคนหน่อยค่ะ
มีทุกอย่าง ที่เออยากกินเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะแล้ววันนี้นะคะ
ยกเว้น
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอันนี้เป็นแค่
น้ำเก๊กฮวยกับน้ำองุ่น
วงเริ่มต้นนะคะ
อ่า
น้องๆ เดี๋ยวจะ
น้องสวัสดีจ้านี่เห็นไหมน้องๆเขาน่ารักมากเลยเอาเราไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้
ลงไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็จะกลับมาพบกับ พวกเรานะคะในอีกหนึ่งรูปแบบค่ะและวันนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งวงนะคะ
น้องๆเขาก็ เนี่ยน้องๆเขาน่ารักมากเลยนะครับตอนนี้ ทำงานกันอย่างขนาด
มาแล้วนะคะใครที่มาโรงแรมสี่ทู
แข็งๆให้กับพวกเรามากๆอุ้ยริ้นพันกัน
ใจเย็นนะคะมาแน่นอนมาแล้วนะคะ
เอ้า รุ่นไหนรุ่นไหน
รอเวลา
สามสามเออสามสามรายงานตัว สามสามถ้าใครมานะมาต่อได้เลยนะตอนนี้โต๊ะไหนอยู่โต๊ะไหน โต๊ะอะไรโต๊ะอะไรสามสามเดี๋ยวบอกเลยถ้าเกิดใครมาให้มาลงโต๊ะนี้เลย
น้องๆตั้งใจเตรียมฝึกซ้อมไว้ต้อนรับการกลับมาของ
สามโต๊ะครับสาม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 โต๊ะ ตอนนี้มาแล้วสามคน <laughs> โอเค ดีมาก
ต้องขอ
นุเพื่อนเป็นอาจารย์
อ๋อสวัสดีครับสี่คนสี่คนสามโต๊ะ
สู่งานคืนสู่เหย้า
ต่อเลยไหม นั่งมานี่เลย
หลังสิบปีนราสิกขาลัยนะคะ
ต่อได้ต่อได้
แค่สีตรง
โอ้ย
น้ำเงินเหลืองค่ะ
ไม่ต้องห่วงจัดไปเลย
และก็ตอนนี้นะคะ
ไปแล้วผมอะถ้าใครถ้าใครถ้าใครมาถามอย่าบอกว่าพี่บอก
วงที่กำลังเตรียมตัวอยู่ด้านหลังนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวงค่ะ
อ่าเราไปแล้ว
สมาชิกส่วนใหญ่ต้องบอกเลยนะคะ
เอ่อถ้าเกิดว่ากรุณาอย่าเพิ่งรำคาญผมนะ
ว่าเป็น นะคะ ก็เป็น ศิษย์เก่าโรงเรียนนราสิกขาลัยวันนี้มาด้วยใจนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่คนมาด้วยใจทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้น็
เดี๋ยวนะเราไปไหนดี อันนี้ท่านผอ อ่าอาจารย์อานนท์แล้วก
วันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ
อาจารย์เนโอนะครับ
ได้มีความสุขสนุกนะคะอย่างเต็มที่กับความบันเทิงนะคะ
พูดคุยกันอยู่ อันนี้เราไปละ หรือ
ความสุขความบันเทิงเสียงเพลงนะคะแล้วก็
รุ่นสองแปดเขาอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราไปทักทายกับรุ่นสองแปดอีกทีแล้วกันเมื่อกี้เรายังไม่ได้ทักสองแปดสองแปด
อาหารอร่อยๆที่ทางผู้จัดนะคะสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนนราสิกขาลัยได้เตรียมต้อนรับไว้นะคะ
ที่ไม่รู้พี่จ๋าดูอยู่ป่ะครับตอนนี้พี่พี่จ๋าสองแปด
แล้วก็วันนี้ค่ะใครมาแล้วนะคะ
เออ สองแปด
นี้โอ้เริ่มจะซาซาแล้วใครอยากถ่ายภาพนะคะเชิญได้เลยนะคะต้องกราบขอบคุณนะคะ
ขออีกทีได้ไหมเมื่อกี้ตอนทำครั้งแรกไม่มีเสียง อ่าที่ทักทายสองแปดสองแปด
จัดงานกรุงเทพไปอย่างมากนะคะที่
ตอนนี้เราก็นะ
ได้ ขน backdrop นะคะจากกรุงเทพนะคะ
โอ้อย่างเงียบอย่างเงียบเฮหน่อยเฮหน่อย
ลงมาให้พวกเราได้
อันนี้สองแปดมีใครมาบ้างนี่ครับเยอะเลยนะสองแปดสองแปดนะไม่เคยน้อยหน้าใครเลยนะ
มหานครด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
ตลอดสองโต๊ะแล้วนะต่อกันพี่พี่น่ารักมากไหนสองแปดด้วยเหรอ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ น่ารักกับโรงเรียนน่ารักกับน้องๆเสมอ
โอ้ โอ้สองแปด
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ไม่เคยแพ้เลย
เราจะได้มีโอกาสได้จัดงาน
สองแปดครับ หันมานิดนึงทักทายกันหน่อย
อีกในปีหน้าและปีต่อๆไปนะคะ ตอนนี้น้องกำลังเตรียมตัวอยู่นะคะพร้อมเมื่อไหร่บอกนะ
อ่า สองแปด ไม่ว่าจะกรุงเทพหรือที่นี่ไม่แพ้ใครจริงๆเลยสองแปด
วันนี้นะคะนอกจากจะมีกิจกรรมในส่วนของงานคืนสู่เหย้าแล้วนะคะ
นะ สุดยอด
ความบันเทิงความสนุกสนานเปลี่ยนแล้วนะคะเรายังมีใครที่มา
อ๋อยังมีอีก โอ้โห ขอคารวะครับ <laughs> ครับ
เรายังมีจับฉลาก
อ่าผม
หยิบรางวัลของ
ขอโทษนะครับผมไม่สามารถไลฟ์สดแบบเป็นทางการได้เลยตอนเนี้ย
น้อยนะคะมอบกลับไปให้อย่าง
ผมอุ๊ย
นะคะ
สวัสดีครับอาจารย์
ร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
โอ้ท่านผอ
แล้วก็ ฝาก
โอ้โห โอ้นี่สองท่านนี่ต้องต้องต้องคู่กันหน่อย นี่นี่สองท่านผอนะอดีตผอนราสิกขาลัยอาจารย์กฤษดาแล้วก็ท่านผอสัญญานะครับไม่ได้เจอง่ายๆนะถ้ามาคุยคู่กันแบบนี้ครับผมขอบคุณมากกำลังไลฟ์สดอยู่ครับอาจารย์ครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวผมไปต่อละ
วันนี้นะคะ
อาจารย์คณิตศรี
ความ
อาจารย์คณิตศรีอาจารย์คณิตศรี ท่านมานะเนี่ย
เอ่อ
โอ้สองแปดโอ้แน่นอนฉากเอาไหมนิดนึงอ่าคนนี้นะครับเป็นผู้สนับสนุนของงานเยอะเลย รุ่นสามสี่รุ่นสามสี่ปีนี้มาเยอะเนี่ยสามสี่ใช่ไหมโอ สามสี่อ่าสามสี่มาเยอะเลย
หลายท่าน
คึกคักนะผมบอกให้งาน
ร่วมงานในวันนี้นะคะ
อ่าข้างนอกยังมีอีกสามสี่ มาข้างนอกยังมีอีกประมาณร้อยกว่าคนนะ สามสี่
โรงเรียนนราสิกขาลัยแห่งนี้นะคะบ้านเก่าของเรานะคะ
อ๋อ โอ้โหเอาละเอาละ
การ
แน่ละงานเนี้ยสนุกแน่ครับ
นะคะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปต่อเดี๋ยวผมไปทักทายเนี่ยรุ่นนี้มาเต็มโต๊ะเลย
นะคะ
ขอชะโงกหน่อยนะ
บริการนี้
ปรื๊ดเว้ย <laughs> ขอโทษ
นะคะท่านสามารถ
เอ่อพี่พี่ครับรุ่นไหนครับรายงานตัวให้ผมหน่อย
นะคะสามารถ
รุ่นอะไรนะ สามสามสาม
สี่สาม
สี่สามโอ้สี่สามอ่าสี่สามจ้าทักทายกันนิดนึงเนาะ
สองสามจ้ะ
สี่สามใช่ไหม
สองสาม
สองสาม โอ้ไอ้ยทำไมสี่สามกับสองสามนั่งกันนะ
อันนี้กันค่ะ
อ๋อ โอเค
ปั่น
จักรยานค่ะ
อะไรนะ
ปั่นจักรยาน
อ๋อที่ปั่นจักรยานอ๋อผมก็เลยยังงงๆว่าทำไมมีสามสี่สามกับสองสาม ถึงถึงถึงอาจารย์อาจารย์ทักทายผมหน่อยสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ดิลกอาจารย์ดิลกอาจารย์ผมไลฟ์สดอยู่นะ อาจารย์ทักทายเลยทักทายลูกศิษย์ได้ ว่ามามาได้เหอะมาหาอาจารย์เถอะ
ไม่อะไรไม่ไม่กล้าทักทายอาจารย์
เออเห็นไหมรอยยิ้มอาจารย์เห็นไหมเวลามาเจอลูกศิษย์นะครับอาจารย์ก็จะแบบ มีความสุข เนี่ย
ไม่ไลฟ์สดนะคะไม่ไลฟ์สดนะคะเพราะว่า
อ่ารุ่นสี่สิบเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดผมเจอสี่สิบนะผมจะเข้าทักทายนะตอนนี้ตอนนี้กำลังคึกคักกันมากเลย กล้องอาจจะเวียนเวียนหัวหน่อยนะต้องขอโทษจริงๆผมไม่ใช่มืออาชีพ
ประชาสัมพันธ์
แต่ก็พยายามทำให้เห็น
เอาละค่ะสำหรับในส่วนของวันนี้นะคะความสนุกความบันเทิงนะคะมีเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ
บรรยากาศ โอ้โห โต๊ะข้างหน้าเนี่ยยังว่างเขาน่าจะเก็บเอาไว้ให้สำหรับ
ไหน ไม่แน่ใจนะคะ มองลงไปตอนนี้นะคะก็
รุ่นไหนสักรุ่นแหละผมว่านะเดี๋ยวคงมา
ที่หลายคนนะคะ หลาย
โอ้เราเห็นรุ่นสองเก้าแวบๆโอ้
หลายรุ่นนะคะมาอยู่ที่นี่นะคะมารวมตัวกันที่นี่แล้วนะคะวันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ
โอ้มีชะโงก มีชะโงกผมก็ไปสิครับ
อาหารนะคะเราเตรียมต้อนรับทุกท่านอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็
ปรื๊ด สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไลฟ์สดอยู่นะพี่นะ
ความสนุก ต่างๆเวทีต่างๆ
ต้องแต่งหน้าท่านสวยๆนะ ปากจูก็ได
ส่งคารวะโอเคพร้อม
้ อ่าเนี่ยเราถ่ายเลยทักทาย
เวทีพร้อมบนเวทีพร้อมนักร้องพร้อม
มากันพร้อมหน้าพร้อมตานะพี่นะ
พร้อมไหมคะ
สามสองนี่อายเลยสามสองไม่มาเลยสามสองอยู่ไหน
หรือนักเวทีเอาเอาใหม่เหรอ
ยังมาไม่ครบอ่ะครับ
บอกเอาใหม่
ตอนนี้พี่จองไว้กี่โต๊ะ สองโต๊ะ
บนเวทีนักดนตรีพร้อมข้างล่างพร้อมไหมคะ
โต๊ะนี้ด้วย
ถ้าไม่มีที่นั่งมานั่งกับพวกพี่
น่ากลัวมากลูก้
โอ ขอบคุณมากมาก
บอกให้ฟังใช่ไหม
กราบขอบพระคุณเลยเอ้า
น้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีช่างภาพมาถ่ายโอ้โหแอดมินจะ
สัญญานะเดี๋ยว
รออยู่ใหญ่
ถ้าเต้นได้เต้นนะ
ขอด้วยครับ
อย่ายืนนิ่งนะ โอเคเลิศโอเคค่ะ
ไปแล้ว
ดนตรีพร้อมแล้ว
ครับ
ผู้ชมพร้อมแล้วพบกับลำพูแบน
ขอบคุณครับ เอา ลำพูแบน เอาละครับช่วงลำพูแบนละ งานนี้นะผมบอกให้เลยสนุกมาทันนะครับยังมาทันนะใครอยู่นราธิวาสนะ รุ่นศิษย์เก่ามาได้เลยนะครับตอนนี้
สวัสดีนสครับขอเสียงนสดังๆหน่อยเร็ว
แจ้ง แจ้งแจ้งแจ้งข้างหน้านะครับบอกว่าจะมาร่วมงาน แล้วก็
สวัสดีครับพวกเราลำพูแบนฮะ
บัตรห้าร้อยบาทสามารถเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ไม่มีเสื้อนะครับไม่ต้องมีเสื้อก็ได้เข้ามาได้เลย
ผู้หญิงคนหนึ่งทำให้ตะลึงได้แค่นี้ ให้เธอหมดแล้ว
อันนี้ อันนี้รุ่นสามสอง นี่รุ่นสามสองนี่รุ่นผมเลยห้องผมเลย
พอหรือ
คุณเนติชัยครับ
จึงอยาก
คุณเนติชัยคุณช่วยโทรตามคุณจินให้ผมหน่อย
มันแค่
นี่ก็เพื่อนผมเนี่ยคุณดำเนี่ยโอ้โหเลขจำได้เลขที่สองเลขที่สาม
ถึงจะได้
อ่าดำครับ
ดังใจของเธอ ผู้หญิง
โอ้ทีมนึงก็ถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราไปเรียงไม่รู้รุ่นไหนนะครับอุ้ยเห็นอาจารย์มาหลายท่านเลยอุ้ยอาจารย์สวัสดีครับไลฟ์สดอยู่นะครับอาจารย์ทักทายได้อาจารย์สมสนิทครับ ทักทายเข้าไปได้เลยอาจารย์อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์มาหลายท่านอาจารย์โสภาวาน สวยๆเลยอาจารย์วิทยาโอ้นี่มาจากตรังอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ชื่นจิตสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์โอ้โหมากันถึงเยอะโอ้ยอาจารย์ขออีกทีครับครับ หลายอยู่อาจารย์เอาเลยครับไปเลยอาจารย์สวัสดีครับโอ้โห ดีใจอ่ะ เฮ้ยอาจารย์นงรักอาจารย์
บาย
อาจารย์
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อาจารย์ไลฟ์สดอยู่อาจารย์ขอดีมา
เอ๊ะเร็วอย่า
อะไรอ่ะ
เร็วอย่ามา
โอ้ได้ไม่ได้หรอกอาจารย์ผมคิดถึงอาจารย์ผมก็ต้องมาสิ
ขี้โม้
โอ้อาจารย์ใจเย็น โอ้ทำลายร่างกายผมด้วย เอ้ยอาจารย์โสอาจารย์โสภาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ เชิญเลยอาจารย์โอ้โหมากันเยอะอาจารย์เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าโอ้ตีลังกา โอ้ ผมตอนนี้มากันเยอะเลยนะครับเริ่มทยอยมากันเยอะมากๆเอ่อ พรุ่งนี้ผมน่าจะเสียงแหบ สามสองไม่เคยแผ่วตอนนี้แผ่วแล้วครับพี่เป็ด รู้สึกมาสองเองผมยังตามไม่ได้เลยตอนเนี้ยรออยู่รออยู่ เออขอโทษครับผมไม่ได้ก้าวร้าวด้วยแต่เสียงมันดังมากๆเดี๋ยวไปหาอาจารย์ผมดีกว่า ไปยังไง ขอข้าม โอ้ตีลังกา มารุ่นสองเก้าสองเก้าน่าจะสองเก้านะเนี่ยโอ้สองเก้าจริงด้วย รุ่นสองเก้ารุ่นสองเก้า ครับโอ้ยพี่ปิ๊กโอ้โหสวัสดีพี่โอ้โหพี่สวัสดีพี่ โอ้โหคนนี้นะครับนักวอลเล่ในตำนานนส ยกให้เลยอ๋อแน่นอนสวัสดีฮะน้องฮะสวัสดีจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้อะไรพี่สวัสดีโอ้ยพี่โอ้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 
เคยเจอแกเลยนานม้าก
โอ ยดีใจพี่ดีใจครับ เออผมมางานรวมรุ่นเนี่ยวันนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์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 อยู่ ด้วยขอด้วยขอ โอ้เอาเลยเอาเลย เออเขามานั่งเขานึกว่าผมถ่ายรูปแน่ๆเลยอ่ะเขาไม่รู้ว่าผมไลฟ์อยู่อ่ะไม่เป็นไรเราถ่ายไว้ นี่น่ารักมากบอกมือบอกมือบอกมือโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
จริงๆ ใครร้องได้นี่ขึ้นมาร้องบนเวทีได้
คึกคัก เฮ้ย คนเยอะมาก
ขอถ่ายกับน้องเอกก่อนจะส่งให้แจ๋ว
เลยนะฮะ
เอาได้ครับโอ้ยมีคนมาขอ
ได้ข่าวว่าแฟนเก่านอสอหลายคนนี่คือนักร้องเนี่ยหลายคนอยู่นะ
โอ้ยดีใจมีคนถ่ายกับแอดมินด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายกับ
เออป้าอ๋อฮะจริงๆนะ
ถ่ายครับ เปลี่ยนเปลี่ยนกล้องครับเปลี่ยนกล้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ใครอยากจะร่วมสนุกกับพวกเราลำพูแบนด์นะครับเดี๋ยวเชิญบนเวทีได้เลยนะครับงานนี้เป็นคืนสู่เหย้านะครับพวกเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนานๆทีละครั้งนะครับอ่ะช่วงนี้ฟังเพลงกันต่อกับพวกเราลำพูแบนด์นะครับผม
ขอบคุณครับ เออเราตาต่างคนต่างถ่ายครับ โอ้มาตอนนี้มาเยอะแล้วนะครับตอนนี้เริ่มทยอยกันมาเยอะดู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 
เพลงนี้เดี๋ยวมอบให้แก๊งด้านหน้าเวทีเสื้อสีน้ำเงินแล้วกันนะ นำทีมโดยป้าม่อมครับป้าม่อม
ไม่แปลกก็จะนั้น ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น
ไง เยอะเยอะผมบอกเลย
ยอมรับความเป็นจริง
ใครไม่มาโอ้โหตีลังกาขอโทษครับ
การจะฝืน คือรักเธออยาก
โอ้ มีคนทำลายร่างกาย
จะนี้ไม่
เออ
ในเมื่อฉันเลือกเอง
เยอะเลย ครับพี่ครับ คนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับรุ่นไหนนะครับส่งข้อความมาได้นะ ตอนนี้กล้องผมมันไม่ค่อยดีหรอกขาตั้งกล้องมันก็ร้ายๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ชม สี่สิบห้า คนที่ดูอยู่ณตอนนี้ เท่านี้ผมก็ชื่นใจแล้ว เดี๋ยวเราไปเราไปดูอาจารย์กันดีกว่า ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากเจออาจารย์นะครับ ลองไป
ไม่แต่ก็ชนะ คำว่าดาวกฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น
อ่า อาจารย์ย่านครับอาจารย์สุวลัยแต่คนต้องรู้จัก
ยอมรับว่า
ไลฟ์สดอยู่นะครับอาจารย์
ไม่ต้องการจะฝืน
ไลฟ์สดอยู่นะครับทักทายเด็กๆได้
คืนรักเธอกลับไป
ครับผม ต้องหลายคนต้องคิดถึงแน่ๆ
เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าลำบากใจ คนที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีต บอกฉันให้นานๆได้ไหม
คณะทำงานก็ทำงานอย่างคาแมนครับไอ้เต็มที่เลยนะครับจะเป็นกระเบกกระบันแล้วตอนนี้ผมอะเริ่มเพี้ยน อาจารย์เชษดาอาจารย์ อาจารย์เจษดา อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์ปิยวัฒน์อาจารย์ภูมิลีอาจารย์นันทนาโอ้โห คิดถึงกันไหมทุกคน ใครไม่มางานนี้บอกได้เลยครับว่าพลาดแน่ๆครับ ครับขอบคุณครับ เนี่ย ดูครับตอนนี้ คนเยอะมาก
จะไม่ ร้องไห้ ฉันขอสัญญา จะไม่ ร้องไห้ ให้เห็นน้ำตา
เยอะนะครับวันนี้คนแบบว่าเต็มลานเลย งาน มากันทุกคนมากันทุกคน ครับ โอ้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 โหทีมนี้ไม่ได้เลยครับ นี่ครับ คิดถึงใครกันบ้าง นี่ทีมเพชรงามครับ <laughs> มีเบรก
ถ่ายถ่ายรูปกับทีมปั่นหน่อย ทีมทีมนักปั่นของนราธิวาสค่ะ
นี่นี่ถ่ายรูปอะครับเอากล้องมากล้องกล้องเอากล้องมา ครับ เดี๋ยวครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อเดือนนะครับตั้งซ้ายตั้งซ้ายเลยผมอะ โอเคครับ โอเค มองมองมองกล้องครับมองกล้อง ครับ อ๋อ ได้ให้ตากล้องอาชีพครับ โอ้มีคนโบกแต่ไกล โอ๊ตโอ๊ตมีเบอร์เล็กไหม เดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมา ตืดมาหาเลยตืดไร้สดนะจ๊ะว้า กล้องผมตกใจ โอ้ย
ก็มีเอกไลฟ์สดอ่ะดิ
ตอนแรกอะไลฟ์สดอะมีคนดูอยู่ห้าสิบ พอเดินมาปุ๊บเหลือสามสิบเลยอะกล้องตก ก็ตกใจ นะ
พี่เอกพักก่อนแล้วจะมาเจอแล้วพี่เอกพักก่อนแล้ว
อ่าแล้วก็เจอกัน ได้มากี่คนอะ มากี่คน เอาเดี๋ยวตามมาตามมาอีกร้อยกว่าคน เดี๋ยวตามมาอีกร้อยกว่าคนใช่ปะ <laughs> นั่งไปก่อนนะ โอ้เพื่อนผมโทรมาผมจะรับโทรศัพท์ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกเพื่อนผมตามแล้วตอนเนี้ยว่าผมหายตัวไปไหน ขอบคุณทุกๆข้อความขอบคุณทุกๆคนที่ดูนะครับ มาได้นะผมบอกเลยว่างานนสไม่ธรรมดานะความสามัคคีกันสุดๆไม่ว่าจะจัดที่ไหนเราก็คือหนึ่งเดียวกันเนาะ ครอบครัวน้ำเงินเหลือง V R N S ขอบคุณมากนะครับ